เยี่ยมเยี่ยม
อันนี้ลาบ
อร่อย
เอา
อืม
เอาอร่อยแล้วทำยังไงบ้าง
ผมหน่อยนะ
อร่อยแล้วทำยังไงนะฮะ
ไม่ต้องนะเดี๋ยวนุกเอามาให้กัน
นี่อร่อยก็ยกโป้ด้วย
มาละหรือเปล่าครับเนี่ยอ
เออ
ร่อ
อ่
อร่อย
อร่อย
า
ย
อร่อย
เออ
อร่อยมากนะฮะ
อร่อยมากๆเยี่ยมเยี่ยมเลย
ยอดแล้วครับ
หรือไม่งั้นพี่บอนุกมันแซ่บ <laughs> วันนี้ก็ได้
<laughs>
แซ่บเออ
อืม
มันแซ่บมาก
จบไม่ต้องเว้าหลายนะฮะ นี่
เจ็บ
บอกคำเดียวว่าแซ่บเนี่ย
ลูกพี่สายบุญเนี่ยมันแซ่บมากคนว่าแบบนี้เลย
อืม
ตรงนี้เลยนะ
เออลูกพี่สายบุญเนี่ยแซ่บมากเออโอ้อร่อยมากนะ
เออ
เมน
แซ่บมากแล้วทำอย่างนี้ด้วย
เออแม่นนะฮะ ดู
อืม
อืม
น้ำพริกกะปิก็มี
น้ำพริกกะปิปลาทู
เดี๋ยวนุกมานะคะ นุกไปเอาไอ้
ปลาทูทอด
ปลาทู
ครับนี่
ลาบที่นุก
ทอด
ก็น้ำพริกปลาทูบ่
ซื้อมาให้พี่ๆก่อน
เชฟพี่นัทเชฟพี่เพชรนะฮะทำกับข้าวเป็นทั้งสองคนนะฮะ
เชฟเพชรสุดยอดเลย
ครอบครัวนี้สุดยอดจริงๆนะทำกับข้าวเป็นทั้งสองคนนะครับ
ไม่ใช่เป็นเฉยๆเนาะเป็นอร่อยด้วย
อ่าไม่ เป็นเป็นคือไม่ใช่ว่าเออใช่เหมือน
อืม อืมเป็นแล้วอร่อยเยี่ยมเลย
เหมือนลุงหว่างพูดเลยนะฮะ
ครับ
เป็นและอร่อยด้วยมันสำคัญตรงนี้นะครับทำกับข้าวเป็นนะฮะ
ครับอันนี้ อืม
และอร่อยด้วยนะครับ
เชฟกระทะเลยครับเนี่ย
ใช่กระทะดำ
อืม
เชฟกระทะดำ
เมื่อวานแข่งขันกันฮาระเบิดระเบ้อ
เมื่อวานนี้ตอนเย็นเหรอครับ
เชฟเชฟเวลาในโรงแรมเขาใช้กระทะดำจริงๆเนาะพี่เพชรทำไมเขาใช้กระทะสีดำพี่ช่วยบอกความลับหน่อย
แล้วแต่ที่เขาเลือกหรอก
แล้วแต่ที่เหรอ ถ้าถ้าเป็นแถวบ้านเรากระทะอย่างก็ได้ทอดไข่ได้บอก
อืม
กระทะไม่มีหม้อทอดก็ได้เหรอ
เออ
หม้อก็ได้ผัดได้เหมือนกัน
อ๋อ
เอาเอาถ้วยเอาแต่ผมก็เคยเอาถ้วยนะก็ยังได้อยู่
ต้นทุนเชฟครับ
อืม
เออ
อืมเอา
ถ้วยอันกระเบื้องกระเบื้องเอ้ยถ้วยอันนั่นแหละถ้วยสเลดอ่ะ
ถ้วย เออ อะไรเอออืม
อืม ใช้ถ้วยพวกถ้วยสแตนเลสก็ได้นะ
คนที่เป็นเชฟเขาจะดัดแปลงได้หมดครับแปลง
เนาะ
อัน
ได้หมด
ดู
อ่ะพี่ อันนี้ลาบสุกชิมชิมชิม
ครับขอบคุณครับ
นี่ลาบสุกนะฮะ
ลาบสุกครับ
ว้าว
ลาบดิบแล้วเรามาทำสุกนะครับ
นี่
มันก็อร่อยอีกรสชาติหนึ่งนะครับ
นุกมีเพื่อนกินส้มตำแหละ
นะ
มาเลย
กินเลยกับพี่บ่าวนกนะพี่บ่าวนกมาก็ซุยส้มตำเลยแสดงว่าเราเราอ่าน้ำลายใหญ่
อืม
ลายใหญ่
น้ำ <laughs> ถูกถูกใจบ่าวนกแล้วน้ำลายใหญ่อะ
ถูกใจ เย้
อืม
มันจะได้สวง สวงวับสวงวับนะ อ่ะลุงว่างมากินกับเขาแล้วครับลุงว่าง
ระวังนะ
ครับครับเอาเลยเอาเลยครับเอาเลย
มามา
มานะคะพี่พี่ทานข้าวนะคะ
มามามา
เรียก เอฟ ซี ทานข้าวหน่อยค่ะ
นี่ ส้มตำนี่
ครับมาเด้อมาเด้อนะ
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
พี่เพชรกวักแล้วนะคะ
ส้มตำก็มี
พี่พี่เพชรกวักแล้วนะครับไม่ใช่นางกวักนะพี่เพชรกวักนะครับ
นายก่อน
มาเด้อมาเด้อ
ดูกับข้าวมีหลายอย่างนะครับ
ปลาทู
มีปลาทูมีอันนี้ผัดอะไรพี่
ผัดมะระผัดไข่
ผัดมะระใส่ไข่
หมดละ ไข่
อืมมาละใส่ไข่
อันนั้นไออันนี้นะพี่อะไร
ต้มจืดสาหร่ายหมูสับ
ต้มจืดสาหร่ายหมูสับโอ้นุกกี้ทำเป็นไหมเนี่ย
ทำเป็น
สาหร่ายเกาหลีอ่ะ
ต้มต้มจืดสาหร่ายเนี่ย
นี่สาหร่ายเกาหลี
ทำเป็น
เนี่ย
ด้วย
ทำเป็นนะ
นะ
สาหร่ายเกาหลีเนี่ย
ยังไม่เคยกินเลยนะฮะนุกกี้
ต้องลอง
เอา
นะฮะ
ต้องลอง
ลองเลยลองเลย
ต้องลองครับต้องลอง
นุกกี้
ไม่พี่นก
ต้มจืด
ต้องทำให้กินนะฮะ
นั่งเลยนั่งเลย
นี่ แล้วก็ลาบเรานะฮะ
ต้มจืดสาหร่าย
อืม
ผมคิดว่าเป็นผักกาดนะเนี่ย
ใช่ผมก็นึกว่าผักกาดผมว่า
สาหร่าย
มองเผินๆไง
เอ๊ะมัน มันเหมือนไข่หรือเปล่าหรืออะไรเนาะต้ม
ไข่เต้าหู้
ผมมองเผินๆไงคิดว่าผักกาด
จืดนะครับเต้าหู้เนาะพี่เนาะ
เต้าหู้ไข่
อืม นี่แหละครับคนทำกับข้าวเป็นนะครับ
เต้าหู้ไข่
นี่
เป็นหมดทุกอย่างเนาะ
เออเป็นหมดทุกอย่างเลยนะครับ
อืม ถ้าได้กินที่ร้าน
อืม
ที่ ที่ร้านที่ร้านของนัทน่ะ
พี่ต้องตักข้าวเนี่ย
อืม
อร่อย
ครับ
ใช่ใช่
เจ๊คิดถึงปะเข้ามา
อืมไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
ไม่ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวไม่ว่าจะเป็นอะไร
หนูกินส้มตำหนูทานข้าวแล้วค่ะ
นุกกี้เขาจะลุยส้มตำนะฮะ
พี่เบียร์แกยังบอกเลยโอ้ทำไมกางเกงมาคับมันอยู่นี่ไม่กี่วัน
<laughs>
มาเด้อพี่สมชายพี่แนนพี่
นะ
รู้สึกว่าจะน้ำหนักขึ้นเลยพี่จง
กัญญาพักนะคะ
ไม่รู้นะ
เริ่ม
พี่นันท
กางเกง
เริ่มกลม
ประพัฒน์พี่
ทำไม
บักแล้ว
ปีเตอร์มาเด้อพี่อำไพ
คับจัง
โอ้
มาเด้อ
กินข้าวแซ่บเนาะมาอยู่พี่น้ำหนัก
ส้มตำเยอะเนาะ
พี่มีทูมาเด้อไผ่ตำบักฮุง
ขึ้นเด้อวะ <laughs>
เนี่ย
นุกซื้อมาจากอ่านุกซื้อมาจากเตางอยค่ะไม่มีเพื่อนเลยแบบ
นี่นะครับบรรยากาศการ
ชวนแบบชายชายผู้ชายนี่คือไม่มีใครมากล้านั่งทานด้วยเลยนะคะ
กิน
หนุ่มๆเขา
ตอนนี้คือหนุ่มๆเขาต้อง
อืม
ชวนกันทานกันเองนะคะนุกก็เลยต้องมาแจมนะคะ
ส่วนพี่ช่างพี่ช่างทำงานอยู่เนาะ
ตอนแรกคือชวนไม่มีใครมาทานด้วยเพราะเพิ่งทานข้าวกันไปนะคะ
นั่งทำงาน ครับ
นุกก็เลยซื้อมา
ใช่นู้นน่าอร่อยมากเลยมีหอยด้วย
อืม
เป็นไรอ้ายแซ่บอยู่บ่อ้าย
แน่แน่ครับ
เลิศเลิศเลิศ
เลิศเลิศเลิศนะฮะ
เลิศเลยครับเนี่ย
ดูบรรยากาศนะฮะ
ดูแล้ว เขาเรียกตำซั่ว
หิวเลยนะคะมาเด้
นี่หิวเลยหิวเลยนะครับ
อ
ตำซั่วตำซั่ว
หาหลายๆมุม
เขาเรียกว่าตำอะไรนะตำซั่ว
ตำทะเลบอก
ตำทะเลค่ะ
ฮะ ตำทะเล
อืมตำทะเล
อืม
นี่นะคะ
กุ้งหอย
กุ้งหอย
อืม
อ่างหอย
อ๋อกุ้งหอย
อ่ามาดูพี่นกรีวิวนะคะตอนนี้
ครับ
กุ้งมีหอยมีปู
มีอะไรบ้างคะพี่นก กุ้งหอย
หอยปลา
กุ้งหอยปู
พี่บ่าวนก
ปูมีไหมปู โอ้ปูมีบ่
อันนี้เอ่อ
นี่
ไม่มี
หอยแมลง
ทำไม
แมงห
ภู่
ู
หอยแมงภู่ ปลาหมึก
ปลาหมึก
นี่ปลาหมึก
ปลาหมึก
ส้มตำ สองรสใส่กัน
โอ้มีกุ้งสดด้วย
กุ้ง สุด
โอ้มือสั่นเลย
กุ้งสด
อืม
ตอนนี้อยู่กับพี่บ่าวนกรีวิวนะคะ
นี่
ขอสักคำหน่อยค่ะพี่สำหรับชายที่ชอบทานหอยค่ะสักคำค่ะ
นี
อ่าขอจะจะสักคำนี้
่
หอยเซอรี่ค่ะอ้
โอ้โห
แมม
าว้า
สุดยอดเลย
ว้า
พี่วานกกินแทนนะ
โอ้ยดู
เอฟ ซี ทางบ้านนะ
เออ
คือน้ำลาย
น้ำลายไหลนะ
ดูดูแล้วน้ำลายใหญ่อะ
เอือกๆเลยค่ะ
<laughs> ดูนะน้ำลายใหญ่เลยนะ
กุ้งสดกุ้งสดกุ้งสดเข้าไปหน่อย
อร่อยไหมคะ
อะไร
สิ
นี่พี่วานก
อร่อย
แซ่บเรื่อง
นี่นี่กุ้งกุ้งนี่พี่นี่
กุ้งสดกุ้งสด
พี่
กุ้งสด
กุ้งเป็นตัวเลย
นี
รีวิวกุ้งหน่อ่ยค่ะว่าโอเคไหมคะ
เออ เขาให้เยอะนะร้านนี้เนาะนี่อร่อย
อืมนะคะอยู่กับพี่บ่าวนกรีวิวนะคะ
นี่นะครับ
เหงื่อ
โอ้สุดยอดเลย
อืม
แซ่บ
แซ่บน
แซ่บ
ยกโป้ด้วยยกโป้ด้วย
ะเห็นไหมพี่วานกโอ้
หิวหิวนะคะพี่บีบอ่ก
นี อร่อย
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 นั่น
ต้องแซ่บร้อยเปอร์เซ็นต์
<laughs>
แซ่บร้อยเปอร์เซ็นต์ต้องขึ้นขึ้นสอง
ต่อต่อไปพี่
เออ
ยกสองอ่ะ
ต่อไปพี่ช่างจงค่ะ
เออ
อือหือ
ต่อไปพี่ช่างจงคำหนึ่งค่ะ
เอาอะไรนะครับ
ลาบลาบเป็นไงคะลาบร้านนี้
ลาบร้านนี้เหรอครับเดี๋ยวผมชิมก่อน
อ่ะต้องชิมก่อนนะพี่เขา
ครับ
อันนี้คือลาบที่เราซื้อมาจะเป็นยังไงนะคะ
ผมชิมให้ดูครับ
มาชิมค่ะ ตอนนี้ช่างจงรีวิวนะคะ
อืม
อืม
นุกสั่งไม่เผ็ดมาก
อืม
กับช่องยาไม่ติดต่อครับนะฮะ
รสชาติใช้ได้นะครับ
มักพริกนะไม่ต้องถามหานะอดิศรกินหมดแล้ว
ไม่มีครับน้ำพริกครับไม่เผ็ดแล้ว
<laughs> ผมกินหมดแล้วครับพริก
พริกสดหมดแล้วค่ะพี่
อืม
ผมกินพริกสดไปหมดแล้วนะฮะ
อร่อยครับอร่อยอยู่
อืม
ผมชอบกินหมักพริกเนี่ย
ใช้ได้นะแต่ผมชอบทานแบบดิบๆหน่อยนะ
อื
ต้องต้องหาพริกมาปลูกไว้เยอะๆ
ม ค่ะ
บ้านพี่เพชร
ใช่
อืม
ดินดีด้วยเนี่ย
แมนแมน
นี่นี่ตามนี้นี่โอ้ย
ดินดีด้วย
บ่าวนกกินเป็นตาแซ่บนะคะ
ปลูกได้สะดวกเลยนี่
อ๋ออันนี้เอาไว้เป็นสวนครับ
อืม
อืม
ลุงหว่าง
นะครับ
หืม
แล้ว
ปลูกปลูกพุ่นหลังห้องน้ำ
แล้วก้อนหินเนี่ยนะ
อืม
อ๋อ
มาพริก
เออ
เอาพริกมาเต็มไว้เต็มไว้
อืม
กินกับขนมจีน
มา
เออ
อร่อยนะคะพี่ติวเตอร์อร่อย
อ่ะก็ขอบคุณคลิป
อืม
ปลาทู
นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด
บ่าว
น้ำ
ติดตาม
นกอร่อย
พริกกะปิ
ด้วยนะครับก็ตอนนี้ช่างก็พัก
อร่อยใช่ค่ะคุณเจี๊ยบเจี๊ยบ
น้ำพริกกะปิครับนี่
กินข้าวกับพี่เพชรนะครับแล้วก็พี่บอลนกก็มา
โอ้มีน้ำพริกกะปิด้วย
ดูนะครับนี่นี่นี่น้ำ
เยี่ยมนะฮะ
นี่ครับ
พริกกะปิครับ
นี่ก็
ไอ
ของแท้นะครับเนี่ย
บรรยากาศนะฮะ
ใครเป็นคน
อาคือครับ
สวัสดีครับ
ทำคะน้ำพริกกะปิ
พี่นัทพี่นัทพี่นัท
อืม
พี่นัททำน้ำพริกกะปิอุ้ยต้องให้คนชิมแล้วค่ะว่าเป็นยังไงคะ
ครับ มีมะเขือด้วย
พี่นัท
มันไม่มีมะเขือพวงก็เลยใช้มะเขือ
อะไรนะครับ
อ๋อไม่มีมะเขือพวงนะคะ
แทน
ครับ
เอาพี่ช่างจงเป็นจังไดซิมฝีมือพี่นัท
อะไรครับ
งับ
อือหือก็ดีก็มีไม้ต้มด้วยเนาะ
อืม
อืม
ครับเอาครับ
อืม
ต้องมีผัก
อะไรครับ
พี่แกบอกว่ามันต้องมีหน่อไม้ต้ม
ผักแก้ม
ครับผมครับ
แล้วก็มีผัก
อืมรสชาติสุดยอดเลย
สุดยอดเลย
กินกับลาบ
อ๋อมีน้ำ
จุกเลย
อืม
พริกกะปิ
เข้ากัน
โอ้
ด้วย
ดีเลยนะ
กินกับลาบเข้ากันดีนะคะ
นะครับนู่นนะครับเดี๋ยวจะให้ดูเลย
เพราะความเผ็ดของ
น้ำพริกกะปิ
น้ำพริกกะปิ
ครับแล้วก็มี
รส
อะไรครับ
อ๋อของกินอร่อย
แม่นแม่น
เลยครับ
อร่อยครับ
แซ่บเลยครับ
อร่อย
อร่อย
อร่อยนะคะพี่จิ๊บ
อร่อยมาก <laughs> บาโนก็
อร่อย
อร่อยครับ
บอกว่าอร่อยมาก
โอ้
บอกเสียงเดียวกันเลย
อันนี้หนุ่มมาโต๊ะ
การ กุ้ง
บ่าวนกทานเยอะๆนะ
อร่อยมาก
อืม
หนูเป็นเพื่อนพี่เพชรนะคะขอบคุณค่ะ
บันนกมันจะถ่ายหอยนะเนี่ย บันนกอิ่มหรือยังครับ
ครับมันครับ
กินเยอะๆนะ
นั่งนั่งครับ
เพื่อมี
เผ็ดไหม
ใช่คลิปด้วยครับ
ความรีวิวอ่าส้มตำนะคะนี่ถือกล้องนะคะอันหนึ่งโอ้ย
ผมชอบมะระครับผมชอบมะระ
มีเพชรอะไรครับ
เอา
อ่ะดูรอบๆก่อนครับ
นี่คือเป็นนักพัฒนา
ผมนะ
อ่า
คอนเทนต์นะคะ
อร่อยนะ
ครับ
คนใหม่ล่าสุด
ผมไม่เยอะ
ผมเคยกินแบบอันแกง
นี่ทานข้าวเที่ยงกันนะครับเนี่ย
แกงกะทิใส่อะไรนะพะแนงเนื้อใส่พะแนง
อืมเชี่ย
อร่อยนะปลาร้า
แซ่บนะครับ
แกงพะแนงนะฮะ มันนกกินข้าวมาแล้วเหรอ
มาแล้วกินรกกับข้าวปะ
พี่บานกเพิ่งมาพี่บานกไปดาวมือถือมานะ
ข้าวไหม อ
อ
เพชรนุกกี้
ฮะ
ืม
ื
ฮะ
ม
อืม
อะไรนะ
ออกใหม่เลย
หืม
ออก
นะ
ขายใหม่เลย
ใหม่เลยนะ
นุกตกข่าวนุกกี้ตกข่าวอะไรนะขออีกรอบนึงพี่พี่
ไหนไหนไหน
อืม
นกพี่นกไปไหนมาคะไปดาวมือถือเครื่องใหม่มา
ใช่
เครื่องไหนคะ
อืม
เพ่งให้ชุด
เครื่องไลฟ์สด
ไลฟ์สด
เครื่องไว้ได้สด
อย่างเดียว
เอาไว้ไลฟ์สด
เออ ไลฟ์
ตอนนี้
ไลฟ์สดโดยเฉพาะ
โอ้โหตอนนี้ใช้กี่เครื่องคะพี่
ตอนนี้มีแต่เครื่องละ
คิดติ๊กตอก
ติ๊กต็อก
ติ๊กตอก
อืมเอามาโชว์เลยเอา
แสดงว่าเยอะ
อืม
เยอะเยอะ
แสดงว่า
อ้าวรอดูรอดู
ไปกระเป๋าเลย
หนึ่งสองสามที่ที่
บ่าวนกจะโชว์แล้ว
ที่เครื่อง
เฉย
สี่
โอ้
สี่
เครื่อง
โห
โอ้สี่
เครื่อง
ป๊า
เครื่องนู่นบ่าวนก
ดสี่เครื่อง
เอาไว้ในการทำงานสี่เครื่อง
อืม
อ่า
โอ้โหสุดยอดเลย
สุดยอดนี่
สุดยอดสุดยอดบ่าวนกสี่เครื่องนะ
พัฒนาพัฒนาฝีมือ
ป๊าดใช้คนเดียวสี่เครื่องนุกกี้ใช้สี่
ครับ คนคนเดียวสี่เครื่อง
ใช่
เครื่อง
<laughs> โอ้สุดยอด
โอ้ดีใจด้วยพี่ดีใจด้วย
เครื่องไม่พอใช้นะครับที่บ่าวนกเราสุดยอด
อาจารย์มีเครื่องส่วนตัว
อืม
อ่ะมี
ตัวส่วน
ครับครับ
เอฟ ซีถามนะคะ
ตัว
ใช่
แต่ว่า
ว่า
ใช่เรือ
ขอถามหน่อยน้องนกช่อง It's Golf อีก ใช่อีกช่องของ